เลยข้อศอกลงมาข้างล่าง แขนเราต้องนี้ถูกไหมอ่า
โอ้อันนี้มันเซียนไม่ใช่เหรอนะ
ที่กูบอกให้สร้าง เออมีแค่นั้นอะเออคุณนับผิดเองอะ
ไม่
คุณนับผิดกูก็เอ๊ะพองบนพองล่างเอ๊ะเออนับผิดนับผิดนับผิด
นี่ยาวแล้วอาจารย์ยาวมีสองแบบ
แขนยาว สมมติว่าจะเอาแขนยาวนี่ดีแล้วของครูไม่เหลือแล้วอ่าเก็บไปคืนเดี๋ยวรอบเช้าไม่มีทำมาเก็บ
สามกับหนึ่งเหรอคะอาจารย์
สามกับสอง
สามกับสอง
สมมติจะทำแขนเอาไหนก่อนนะเอาที่รูดหัวแขนและแขนยาวส่วนมากถ้ารูดตรงนี้แขนยาวตรงนี้จะเป็นแขนเล็กๆถูกไหม
อืม ถูก
อ่าตัวเองก็วัดตรงนี้มาก่อนเข้าไปแขนที่ต้องการเท่าไหร่อ่าสมมติ
อันนี้เหมือนแขนชุดไทยนะป่ะจ๊ะ
อ่ะไม่ไม่แต่รูดรูดข้างรูดข้างบนไงตัวเองก็วัดตรงนี้มาก่อนอ่าสมมติว่าแค่นี้อันนี้เนาะสิบสามอ่ะอันนี้ตัวเองตีมานี่ก่อนตีปลายแขนปลายแขนที่หลวมลักษณะนี้ข้างล่างข้างล่างไม่รูดนะเหมือนเหมือนแขนกระบอกเงี้ยแต่รูดข้างบนแขนอันนี้เวลาตัวเองจะวัดตัวเองจะไปวัดตรงนี้ไม่ได้นะสมมติเอาแขนยาวแค่นี้ถูกไหมตัวเองก็ต้องวัดตัวใหญ่ๆนี่
อ๋อ
ตัวเองจะคำนึงตัวเองกำมือเข้าไปให้ให้
<laughs>
ให้มันผ่านได้เออบางคนตัดมาแล้วใส่บาดได้อ่ะ
กำปั้นเนี่ยยัด
อ่ะเนี่ยจริงๆไปอยู่ตรงนี้ตัวเองวัดรอบตรงนี้เลยมันถึงจะได้นะเอาตรงใหญ่ๆเนี่ยเออ
วัดรอบกำปั้นกันเลย
เออเออปั้นก็ได้วัดรอบกำปั้นก็ได้เนี่ย
มือถ้าจะใหญ่กว่านี้
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ก็ได้มาใส่ได้บางคนตัดเสื้อมาแล้วเนี่ยอียังเข้าไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้อันนี้นะอ่ะตัวเองเอานี่ก่อนนะครึ่งหนึ่งนะอันนี้ครึ่งปลายแขนอันนี้ก็ครึ่งปลายแขนนี่นะตัดนี่ออกนี่นะอ่ะคุณตัดเลยนะ
ครับตาเลย
อ่าตัดเลยตอนนี้การที่จะรูดหัวแขนสองข้างมันต้องเท่ากันนะการที่จะรูดหัวแขนถ้าเป็นแขนยาว
จะได้เอาโต๊ะยาวไปอยู่โต๊ะสูงยืมบนเติ้ง
นี่นะถ้าเป็นงี้ถ้าจะทำหัวแขนที่รูดเป็นแขนยาวมางี้เราจะไม่ทำแบบนี้นะเราจะไม่ทำแบบนี้เพราะถ้าตัวเองตัดแยกแบบนี้ตรงนี้มันจะใหญ่เข้าใจไหม
อ๋อ
นะมันพองข้างบนนี่พองใหญ่เลยมันไม่สวยวิธีการจะรูดอย่างนี้แต่เป็นแขนยาวให้ตัวเองวัดตรงตะเข็บใต้แขนลงมาสักห้าเซนนี่นะอ่ะสมมติที่ห้าเซนห้าซมอ่ะอันนี้ก็ห้าซมเท่าไหร่ล่ะยังไม่เท่ากัน อ่า อันนี้เอาห้าซมเนาะ สมมติตัวนี้ห้าซมนี่ อ่าห้าซมวัดลงมาเนี่ยห้าซม ตัวเองตีเส้นนี้ อืม ตีเส้นนี้ นี่นะ ตัดแยกตรงนี้ อันนี้ชิ้นหน้าเนาะ อันนี้มีหัวแขน อันนี้ นี่ นี่ชิ้นหน้า ตัวเองต้องตัดตรงนี้มา ตามลูกศร ตัดเป็นรูปนี้ นะตัดให้ดูนะ นี่นะ ตัวเองตัดงี้ โอ้นนะ ไปกินยาแล้วเมื่อกี้ อ๋อ ตัวเองปิดนี่หรอ
ไม่ได้ปิดไม่ได้เปิด
อ่ะนี่นะ รอ เอา เออ
เมื่อกี้ยังเปิดแล้วเหรอ
ถึงว่า
โมโหเหรอ
เปิดนะ
เปิดขอปิดผ้าม่านก้า
เออ เอาประมาณขึ้น เนี่ยวันเปิด วันเปิดพัดลมดูดอากาศให้คุณหน่อย ตัวนั้นสีแดงสีชมพูอะค่ะ นั่นแหละชมพูอะ ค่ะ แล้วก็เอามาตัวนี้เปิดหน้าต่างป่ะ มาฮ้อนแต่ อ่าอ่าเปิดหน้าต่างคุณด้วย เอาเปิดแล้วนี่ อ่าเอาม่าน อ่าอ่าเอาเอาแขวนมา อ่าเอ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 าผ้าม่านมาทางนี้เลยเกี่ยวทางนี้ไว้จ้ะ เออ เออนะ อ่ะนี่นะ อันนี้นะ พอตัดนี่แล้วนะ ดูนะ ตัดตรงนี้ เนี่ย
ไม่เคยที่จะไม่ใส่ ตั้งแต่ตอนกระโปรง
นี่ นี่นะคะ อืม วางงี้ ตัวเองจะยกอันนี้ขึ้น จะรูดแค่ไหนก็ยกขึ้นไป นะ กระดาษมันไม่พออ่ะ กระดาษตรงนี้มันไม่พอ อ่ะ เดี๋ยวก่อน
คนคิดนี่สุดยอดเลยนะจะบอกฮะ
เอางี้เนาะ นี่นะ ยกงี้ ดีขึ้น เนี่ย อืม มันไม่พอทำไงเดียว จะเอาสองแผ่น
ต่ออาจารย์ต่อครับ
ต่อแล้วเดี๋ยวมันไม่มีพอ มีเออ อีกอันพอไหมอีกอันก็ไม่พอกระดาษมีอยู่แค่เนี้ย เดี๋ยวเอาคนละครึ่งเนาะ
เดี๋ยวทำบนกระดาษขาวก็ได้อาจารย์
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่สวยดิ อันนี้เดี๋ยวก่อนแปะก่อนอ่ะ อืม อืม เนี่ย เนี่ย อันจะแปะเนี่ย นี่นะเองวางงี้ เดี๋ยวจะตีให้ดูไง จะต้องตีเส้นนี้ ตัวเองยกตรงนี้ขึ้นไป สามเซนสี่เซนห้าเซนยิ่งยกมากเท่าไหร่ ข้างบนก็แยกออกมากเท่านั้น มันก็จะรูดเยอะ นะ อันนี้อ่ะผมแปะนี่ก่อน อืม อืม เนี่ย อ่ะ อ่ะ ตัวเองตีเส้นตรงนี้มันจะได้เท่ากัน ตีตรงนี้ไปก่อน ปื๊ดไปนี่ อ่า สมมติอันนี้ขึ้นไป อ่ะ ยกขึ้นไป อันเนี้ย สามถึงห้า อ่ะ มาแค่นี้ อืม ข้างนี้ก็เหมือนกัน แงะ สมมติว่ามันเท่าเนอะ มันแปะไปแล้วอะ เออขึ้นนิดนึงอ่ะ แงะ อืม อืมข้างนี้ อืม แงะ ตรงนี้ตีเส้นใหม่ นี่ ตีจากนี่มา เนี่ย ข้างนี้ก็ตีเส้นนี้ อย่างนั้นมันจะรูดข้างบนข้างล่างมันจะเท่าเดิม นะ ตรงนี้เส้นเดิมอยู่นี่ เวลารูดต้องการให้มีแนวตั้งไหม ยกตั้ง ถ้ามีก็แต่งมานี่ แล้วก็ให้มามาคืนตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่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 อยากได้ก็ใช้เส้นนี้ได้เลยนะ ได้เลย อ่ะ อันนี้ก็แต่งนี่ขึ้นมา เนี่ย อ่า ได้สองเส้นนะ อันนี้คือ แนวที่เราเย็บรูด อ่ะ อันนี้ตรงกลางหัวแขนต้องกดอยู่แล้ว อันนี้คือแขน เอานี้พอไหม เดี๋ยวตัดอีกชิ้นหนึ่ง
แล้วต่อเลย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอานี้ออกนะ
นี่คือแขนยาว
แขนรูดหัวแขนตรง
ลูดบน
อ่า
ลูดหัวไหล่
ล่างเอาตัวนี้ได้ไหมเนี่ย